สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ได้รอบที่แล้วก็ได้ มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเตะแบบนาคาสะบัดหางนะครับ แล้วก็เรื่องของการพิธีกรรมต่างๆ ที่พูดไปบางอย่างนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าพอดีลูกศิษย์มีคำถามอ่ะก็จะให้ถามแล้วกัน มีคำถามอะไรอ่ะไหนลองพูดมาดิ
ครับผมสำหรับผมครับที่อยากจะถามครูแดนนะครับ ก็เรื่องการตัวเป็นศิษย์นะครับหรือว่าการครอบครูครับ
อ่า ครับ
เราต้องอ่าเตรียมตัวยังไงบ้างครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในการยกครูหรือว่ามอบครูครับมีอะไรบ้างครับครูแดน
อ่าโอเคการมอบตัวเป็นศิษย์นะครับก็แต่จริงได้พูดไปแล้ว อี พี ที่แล้วนะครับก็ไปตามดูแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะพูดอ่าให้เข้าใจสั้นๆแล้วกันนะครับว่าวิธีการมอบตัวเป็นศิษย์ก็เหมือนกับโอ๊กอะครับอ่าน้องโอ๊กเนี่ยจะมาเรียนกับอาจารย์เนี่ย ก็จะต้องเข้ามาต้องมีคนพามาใช่ไหมครับมาแนะนำตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหนชื่อเสียงมาจากเรียงนามอะไรทำงานอะไร นะครับมีอาชีพอะไรอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็เป็นการมามอบตัวเป็นศิษย์ หลังจากนั้นครูก็ดูว่าโอเคไอ้โอ๊กนี่มีความเออตั้งใจนะอาจารย์ก็จะนัดวันในการมายกครูหรือครอบครูก็คือจะถือเอาวันพฤหัสวันครูเนี่ยเป็นหลักนะครับในการที่จะมาแต่ว่าคนลูกศิษย์หลายคนอาจจะไม่เหมือนกันนะเหมือนโอ๊กเนี่ยสี่วันได้ยกบางคนสามเดือนบางคนหกเดือนได้ยกกันแล้วแต่ก็จะจะต้องมีวาระของไปแต่วาระแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือที่เราจะต้องเตรียมมาในสายของเราเนาะเอาในสายของสายท่าเสาพญาพิชัยดาบหักก่อนนะครับซึ่งถือว่าเป็นการสืบทอดกันมานะครับก็คือจะต้องมีการเตรียมผ้าขาวม้าหนึ่งผืนนะครับธูปเทียนแพแล้วก็เงินหกสลึงหรือปัจจุบันก็อาจจะเป็นหกบาทได้เทียบเคียงได้นะครับแต่ว่าอย่าต่ำกว่าหกสลึงแล้วกันนะครับแล้วก็ดอกไม้ดอกไม้ธูปเทียนนั่นแหละธูปเทียนแพนะครับก็แค่นั้นแหละแล้วก็ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความตั้งใจนะครับที่จะมาศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของศาสตร์วิชามวยไทยโบราณสายท่าเสาพญาพิชัยดาบหักอ่าอันนี้ก็จะเป็นขนบธรรมเนียมที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วใน อี พี ที่ผ่านมาลอง เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ลองเข้าไปชมนะครับ อี พี ที่อยู่ข้างบนนะครับ ครับอ่ามีอะไรอีกไหมคำถาม
คำถามนะครับคำถามต่อไปนะครับ ซึ่ง
การครอบครูเหรอเมื่อกี้
การครอบครูครับ
อ๋อโอเคลืมลืมการครอบครูอ่ะการครอบครูนะครับตอนนี้สำคัญนะครับการครอบครูในสายของอ่าของสายท่าเสาพญาพิชัยดาบหักก่อนการครอบครูนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับการครอบครูคือ บางคนนี่ใช้เวลาสิบห้าปีถึงจะได้ครอบนะการครอบครูก็คือหมายความว่าเราได้เรียนรู้วิชาของสำนักมวยเนี่ยจนหมดสิ้นแล้ว ถ้าสายของท่าเสาของเราเองนะครับเราจะคนที่จะได้ครอบก็คือต้องอยู่ระดับขั้นมงคลหก เทียบเคียงคือเรียนรู้แม่ไม้ลูกไม้ทั้งหมด ที่เป็นไม้ลับ ของสำนัก รวมไปถึงคาถาอาคมและศาสตร์วิชาของการแต่งมวยนะครับนั่นหมายความว่า คนที่ได้มงคลหกคนที่จะได้มงคลไปครอบศีรษะเนี่ยต้อง เรียนจน จบถ้าปัจจุบันก็เรียกว่าหลักสูตรเมื่อปริญญาตรีจบหลักสูตรแต่ว่าถ้ามองสายมวยคือต้องเรียนรู้แม่ไม้นะครับแม่ไม้ของสายเราอาจจะไม่ได้เปิดเผยจะเปิดเผยเฉพาะผู้ที่มีระดับขั้นมงคลห้าขึ้นไปเพราะว่าความรุนแรง มันมันรุนแรงมากนะครับแล้วก็เอาไว้เอ่อเป็นสิ่งที่เป็นจุดสำคัญของสำนักคือมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของครูบาอาจารย์ที่เราจะต้องเปิดเผยให้สำหรับผู้ที่ผ่านขั้นการฝึกมาจนถึงขั้นหกแล้วถึงจะได้เรียนรู้วิชาจากนั้นครูก็จะนัดวันสมมุติโอ๊กเรียนกับครูเนี่ยตอนนี้เรียนมาปีครึ่งใช่ไหมก็ยังอยู่ประเจียดหนึ่งอยู่เลยประเจียดหนึ่งเองนะฮะหนึ่งปีครึ่งได้ประเจียดหนึ่ง ประเจียดหนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอเสร็จแล้วต้องมีมงคลอีกนะมงคลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช้เวลากี่ปีอะ บางคนใช้เวลาสิบห้าปีที่อาจารย์บอกแต่ว่าบางคนอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือเก่งเลยเงี้ยบางคนเก่งหรือปฏิบัติได้ก็อาจจะใช้เวลาสั้นหน่อยแต่ว่าโดยหลักก็สามปีถึงห้าปีขึ้นไปนะครับโดยหลักนะครับก็การครอบครูก็คือครูครูเขาก็จะเอา ชื่อเรา นะครับการครอบนะเอาชื่อเราไปทำเขียนยันพิชัยสงครามแล้วครอบด้วยยะ ครอบด้วยตาของสำนักยันสำนัก ในนั้นก็จะมียันพิชัยสงคราม ก็จะมีผ้ายันห่อหุ้ม ในส่วนของที่จะทำมงคลให้เรามงคลก็คือจะเป็นมงคลคาดศีรษะนะครับมงคลนี้ก็จะเป็นสี ของท่าเสาเราจะเป็นสีแดงนะครับมีผ้ายันแต่ถ้าของท่าเสาพิยาพิชานาผัดเขาจะมีขาวแดงตัดตัดกันก็คือเป็นสายขาวอาจจะคิดถึงสายของครูดาบนะครับด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการครอบครูครับอยากจะเล่าให้กับโอ๊กแล้วก็ เอฟ ซี ได้เข้าใจว่าการครอบครูของโบราณจริงๆเนี่ย คนนั้นน่ะจะต้องร่ำเรียนวิชาความรู้จนหมดสิ้นแล้วนะครับหรือว่า ถือได้ว่ามีศักดิ์และสิทธิ์เป็นครู อันนี้สำคัญนะครับถือว่าเป็นศักดิ์และสิทธิ์มีครูก็จะมีการทำพิธีครอบครูให้อย่างเป็นทางการนะครับของสายของท่าเสาพญาพิชัยดาบหักเองนะครับก็จะต้องมีการครอบครูให้กับผู้ที่ได้รับ การเรียนจนจบหลักสูตรนะครับแต่บางคนบางสาย ก็อาจจะมีการ test หน่อยนะครับถ้าสายของท่าเสาพญาพิชัยดาบหักบางครั้งก็จะมี test หน่อย test ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้คุยกันก่อนที่จะครอบก็ อ่าก็ประเด็นสำคัญก็คือในเรื่องของการ ศิษย์พี่เขาก็อยากรู้ว่าว่าคนนี้มีวิชาหรือได้ เอ่อมีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะ ได้รับการครอบไหมเราจะเป็นการ test กันนิดหนึ่งนะครับก็สมัยโบราณเนาะก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้ไม่ได้ถึงเลือดถึงเนื้อหรอก test วิชาดูว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับก็แต่ว่าสำสำคัญที่สุดก็คือศิษย์ทุกคนให้ความเคารพกับครูบาอาจารย์นะครับการที่จะได้ครอบของสายท่าเสานี่ต้องได้รับฉันทามติจากครูสมพรแสงแสงชัย ซึ่งถือว่าปัจจุบันถือว่าท่านเป็นเจ้าสำนักมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักนะครับเราก็จะถือศักดิ์และสิทธิ์ท่านนะครับเพราะว่า ได้รับการครอบก็ถือว่าได้ผ่านมือครูสมพรมาแล้วนะครับบางสายอาจจะเรียกการครอบครูนี้ว่าการต่อมือนะครับบางสายอาจจะเรียกการครอบครูก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นจารีตประเพณีแต่แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกโอ๊คแล้วก็ เอฟ ซี นะครับก็จะเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับว่าการครอบครูจริงๆมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ บางคนอาจจะฝึกเร็วไปเร็วก็คือฝึกทุกวันวันละ สี่ห้าชั่วโมงจนครูก็เห็นว่าเออมันเก่งว่ะแล้วเขาจะเรียกมานี่อาจจะใช้เวลาสั้นแต่ว่าโดยพื้นฐานของคนฝึกมวยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กว่าที่จะได้วิชามาที่ที่ผมบอกว่าความเข้มข้นของศิษย์กับอาจารย์มันจะมีมากตั้งแต่เราเรียนขั้นต้นจนถึงขั้นนี้ที่ผมบอกว่า มันมีระยะเวลาที่ศิษย์กับครูได้อยู่ด้วยกัน มันก็จะเห็น เห็นจิตใจเห็นความเมตตาแล้วครูเขาจะคอยปลูกฝังสิ่งสำคัญลงไปให้กับเรานะครับตัวตนสำคัญฉะนั้นการครอบครูนะครับสิ่งหนึ่งสุดท้ายนะครับก็คือว่าถ้าเราได้รับการครอบครูนั้นแล้ว เราจะมีศักดิ์และสิทธิ์เป็นครูนะครับแล้วก็บางสำนักเขาก็จะให้วิชาความรู้ในเรื่องของการแต่งมวยเดี๋ยวคงเดี๋ยวอาจจะมีเวลาเขาอาจจะมาพูดกันว่าการแต่งมวยคืออะไรก็แล้วก็คาถากำกับกำกับมือลงกำกับมือลงกำกับมงคลการถอดมงคลเป็นยังไงหรือการลงอักขระเลขยันธนูมือยันธนูมือเนี่ยยังไงหรือการเสกใบพลูกินเสกพริกไทยเคี้ยวอะไรพวกนี้มันต้องมีวิชาพวกเหล่านี้เพราะเขาเรียกว่าวิชาแต่งมวยเพราะโบราณนะครับอย่าลืมนะครับว่า สมัยก่อนเขา ต่อสู้กันเนี่ยหรือว่าต่อยชกกันเนี่ยเขาใช้การคาดเชือกเป็นหลัก ฉะนั้นถ้าสมัยก่อนการคาดเชือกคือมันจะมีการต่อยการเถือการเสียดสีของเชือกที่ไม่ได้นุ่มเหมือนในปัจจุบันมันจะเป็นเชือกที่มีความสากมากๆฉะนั้นถ้าสมคนสมัยก่อนถ้าไม่เหนียวจริงต่อยมวยคาดเชือกลำบากยากนะครับแล้วเราจะสังเกตว่า คนสมัยก่อนเทียบเคียงกับสายอื่นแล้วกันหรือว่าสายอื่นๆนี่จะไม่ว่าจะเป็นสาย สักยันต์หรือสายอะไรเนี่ยคนที่สักยันต์หรือมีวิชาอาคมเนี่ยเขาจะ เป็นสุภาพบุรุษที่ผมบอกไปใน อี พี แล้วเป็นชายชาตรีซึ่งถือสัจจะวาจาเป็นสำคัญ การที่วิชาเหล่านี้นะครับมันจะอยู่ยงคงกระพันก็คือว่า สำคัญที่สุดเลยครับคือสัจจะ ถ้าคุณไม่มีสัจจะคุณรับคำครูไม่ได้คุณอย่าคิดที่จะไปสักยกอย่างนะครับถ้าคุณอย่าไปสัก คุณสังเกตไหมครับการครอบครูของสายยันกับสายมวยมีความคล้ายคลึงกัน การที่คุณสักยันครูเขาจะต้องมีการยกครูเห็นไหมครับยกครูยกพานแล้วครูก็มอบวิชาอาคมให้ก็คือการสักลงไปในเลขยันคาถาลงไปในแผ่นหลังแล้วนี่แหละพอสักไปแล้วปุ๊บก็จะมีการพรมแล้วก็มีการครอบ บางบางทีเราอาจจะยังไม่ครอบเลยนะก็จะมีการนัดในส่วนของวันครอบครูเห็นไหมครับนั่นแหละคนที่ได้ครอบครูก็จะมานี่ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมครับพิธีกรรมต่างๆมันจะมีมันจะมีการ เหมือนกับแพทย์แผนไทยครับเวลาเขาเรียนนวดเสร็จก็ต้องมีพิธีครอบครูเหมือนกันกับวิชามวยสังเกตว่าศาสตร์วิชามวยไทยโบราณกับศาสตร์วิชาอื่นที่เกี่ยวข้องกับโบราณเนี่ยมันจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่คล้ายคลึงกันมากนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ของการครอบครูของสายท่าเสาละกันนะครับซึ่งเราถือธรรมเนียมปฏิบัติอย่างนี้สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นนะครับการครอบครูมงคลเดี๋ยวอาจจะมาพูดถึงมงคลเดี๋ยว อี พี หน้าอาจจะเอามงคลมาให้ดูว่ามงคลมีลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ มี ลักษณะอย่างไรบ้างของสายท่าเสาเราถ้า อี พี หน้าถ้ามีโอกาสนะครับก็ประมาณนี้นะครับ